อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ฮะ
ผมว่าเราไปเปิดคลิปในเซิร์ฟ
ไม่ต้องเปิดคลิปในเซิร์ฟวีหรอก ตอนนี้เปิดไปแล้วเนี่ย <laughs> เอาเปิดไปแล้ว
เอาไปพี่
เอาละนะสำหรับคนดูที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันใน forsaken คือแมปที่ ผมเห็นมันมานานแล้วแต่ผมไม่อยากเล่น เพราะว่าไม่รู้ยังไงผมไม่อยากเล่นไง แล้วคุณเอื้อนะฮะจากคลิป ประมาณ 2-3 คลิปที่แล้วนะคุณเอื้อก็ชวนผมเล่น ผมมาลองเล่นดูก็สนุกดีอ้าว
เกมเริ่มก่อนแล้ว
เปิด โอ้ย เปิดมาได้เป็นเลย อ่ะ ก็สำหรับ forsaken วันนี้ก็จะเล่นคล้ายๆ Pillar Chase นะ แต่ว่า อาจจะมันกว่า มา ผมเป็น The coolkid เอ้ย หาเรื่อง หาเรื่องว่ะ อันนี้หาเรื่องนะ อันนี้ผมได้เล่นเป็นฆาตกรเฉยอะเปิดมาตาแรกอะเออ มานี่ มานี่ มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสตันบ้าเอ้ย อย่า พิซซ่าแมนของข้าจงหลุดเอ้ยตุ้ยจงตื่นขึ้นมา เอ้ย เจ็บในคนนี้เล่นคนสุดท้ายดีกว่า มานี่ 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 ทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงเพลงของตัวละครนะ แต่ว่าผมขออนุญาตปิดเพลงมันนะ ว่าเพลงมันลิขสิทธิ์แน่นอนจากที่ผมดูมา อุ้ยเกือบโดน นี่บล็อกบล็อกบล็อกทำไม เอ้า กัดเงียบเฉยอะกัดเงียบทำไม
อะไร
อยู่ๆก็เงียบอะคุยกับคนดูหน่อย
ทำตัวเงียบๆเพื่อไม่ให้ พี่แซกจับได้
เอาคนนี้ก่อนเลยแล้วกันพิซซ่าแมนของข้า มา แกตายแน่นี่ไงหักคอไปดิ ปาก ตายไปนี่ตายลักหนึ่ง หักคอเลย ไหนคนเมื่อกี้หายไปไหนเห็นเงามันแวบๆนะ ไปไหนฮะเราอะฮะ มานี่ ไปไหน เดี๋ยวพิซซ่าแมนของข้า ต้องตื่นขึ้นมาซะ แล้วแกต้องตายฮะหายไปไหน อ้าวหายเลย หายจริง
เอาเฮ้ยเวลาอยู่
นี่
เกมมันนะ
เฮ้ยเกมเกรียน โอ้โห แล้วโดนด้วยไง
Thank you
Thank you วิลลี่ เอ้ยเอ้ย เร็วเร็ว สู้อ้าวแล้วได้เวลาเพิ่มภายในเสี้ยววิ กัดนี่เองใช่ปะ
อุ้ย
อะไร
อุ้ยเกือบ
แต่พิซซ่าแมนของข้า007 N7 เองจะไปไหนเห็น เห็น เห็นข้าเห็นข้าเห็น เห็นไม่ต้องหายตัวเห็นเห็น เอ้า โอ้โห นะ
ครับ
ตาแรกได้จบไป ไปรอดูตาที่สองกันนะฮะ
ตาจะไปชี้หา
โอ้ตาสอง ตาสอง มาดูกันว่าเจ้า กัดมีโอกาสเป็น1 ใน 2นะเพราะว่าตอนเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ดิดัมมี่ดิแต่ความจริงใครเล่นเป็นมันก็จะเป็นตัวที่โหด
แกมเริ่มแล้ว
คนนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเอ้ย
อู้
งั้นก็สำหรับ skill มันก็จะมีโคลนมี
โอเคดีเลย
teleport นะ teleport คืออันนี้ แล้วอันที่สามก็เป็นการควบคุม dummy นะ เฮ้ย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  อ๋อ engineer เฮ้ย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 ฮิปล็อกยาวเกิน อะไรอ่ะ เดี๋ยว engineer เองสร้างอะไรของเองเนี่ย การ์ดเองไหวปะเนี่ย ปล่อย dummy ไปรอบหน่อยแล้วกัน
มา อุ้ยโอ้โห อุ้ยตายแน่นอน
เอากัดจะตายกัดอย่าเพิ่งตาย กัดตายแล้ว
ไม่ทันแล้ว
กัดตายแล้ว เฮ้ย
แม่งปืนแตก
อยู่ตรงนี้เข้าไว้อยู่ตรงนี้เป็นการ โอ้โหแล้วเครื่องพังว่าเอ้ย
ทำไมรู้สึก Jason มาเหมือนเล่น
teleport หนีก่อน teleport หนี
เลยวะ
teleport หนี teleport หนี เอ๊ะหนี Jason มาแล้ว
จุ๊บนะ เออ
ทุกคนต้องเปิดเสียงให้ดังมากนะถึงจะได้ยินเสียงเพลง แต่ว่าไม่แนะนำดีกว่าเพราะผมปรับเพลงมัน เบามาก เบามากๆว่าผมกลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะโอ้ยอย่ามาไล่
เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยพี่หมุนเองจอยมา
โอ้จะจอยมาทำไมเนี่ย โอ้ยจะตาย บ้าจริง จะตายนะตอนนี้ฮะจะตายนะจะตายฮะ
จริงจัง
จะตายนะ
ตายแล้ว
จะแตก
เรียบร้อยพูดจะไม่ทัน
เอ้าสรุปเป๊ปซี่หรือโค้กเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กัด
นะอะไร
<laughs> นางนี่เซนจิโร่
แต่ว่านางหงิเซนจิโร่เนี่ย
เนี่ย กัดมาดูด้านหลังดิเนี่ยเองหันหน้าไปทางนู้น ซูมหน้าจอเข้าเนี่ย
อ๋อ
<laughs> นางนี่
เออวะ
มาได้ไงเนี่ย
นางงิคากิ
อันนี้ไม่ใช่บูล็อกนะเนี่ยอันนี้ forsaken
เฮ้ย
โอ้ไอ้กัดได้เป็น
อ้าวเฮ้ย ไม่เป็นใช่
<laughs> เปิดมาได้เป็นเลยอะไรวะเนี่ย ไปละเพนแล้วครับเป็นเพนละ สำหรับ forsaken ก็ไม่ใช่ว่าวิ่งหนีฆาตกรอย่างเดียวนะก็คล้ายๆอะไรนะ
เด
ฮะ
ดบายเดดบายเดไล
คล้ายๆ Dead by Daylight ที่จะต้องซ่อมเครื่องกัดเดี๋ยวพี่ขอให้คนดูดูก่อนว่าซ่อมเครื่องมันทำไง เองจะมาไล่ฆ่าพี่เนี่ย กัด โอ้ย
พี่ก็ส่ง
อันนั้นมันพี่โอ้โห
ตายตาย
ฆ่าเพื่อพี่จะให้คนดูดูเนี่ยมันซ่อมเครื่องยังไง
พอเลือดเย็นตายได้
เฮ้ย
กูรู้กันทั่วบ้าน ของรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วมั้งพี่
มาดูเอานะว่าจิ กัดนั่นตัวปลอม
ไม่ใช่ตัวปลอมเห็นว่า teleport อยู่
โอ้โห
สวยทุกทาง
ไปเลยฟัน เอานะตอนนี้ฟันเอา หนีไปหนีไปเพื่อนหนีไป หนีไป เลือดมันเหลือ 46% แล้วหนีไปเพื่อน หนีไปดูหน้ามัน ไปหนีไป
เอ้ยแต่ ผมตีคนนี้โอ้ผมก็แพ้ได้เลยว่ะเวลาหมดก่อนไม่ทัน
แพ้แล้วแหละแพ้แล้วแหละอ่ะ3 2 1ไป
เออ
จีจี
เฮ้ยต่างที่300ไม่แวนกันน้อยอยู่ดี เฮ้ย 1,200นี่มันยากนิด
กัด
ไม่มีนายยากหรอก
โอ้โห
จอด
DR อะไรวะน่ะ DR โรดเหรออ่านไม่ทัน
เจอพี่แซคแล้ว
เออด่านนี้พี่โคตรชอบด่านนี้จุกง่าย
ได้ได้ โอ้ดันนี้จูง่ายมากรีเลือดก่อนสวยของดี แต่ดู แกแกดีนะแก
ก็จำได้ปะล่ะที่ 1x1 ที่พี่ชนะมันในด่านเนี้ย อุ้ย
เฮ้ยดอนแม่งสุดเลย
อุ้ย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 
เอ๊ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอันตราย กัดเอ็งอยู่ไหนไปสตันหัวมันที
ไม่ได้แล้วพี่เดือนละหนึ่ง เดี๋ยวหนักมันมาทักอะไรตอนนี้วะ
อุ้ย อุ้ย ไอ้หนาวทักเหรอไอ้หนาวทักเอง
ถ้าปืนแตกคือผมตาย แต่ว่าถ้าปืนมันออก
เฮ้ยแล้วมันมาไล่พี่ มันมาไล่พี่เฉยอะ
โอเค ไปหนี
มันไปตีร่างปลอมทำไมวะนะเอ้ย
หาไม่คิดก็ ไม่มีหลอดเลยเหรอวะเอ้ยตายนะนี่เล่นหลอดก็ได้วะ
ตายอีกแล้ว คือตอนที่ซ้อมเล่นอยู่นะตอนที่ซ้อมเล่นอยู่ก็ชนะเอาชนะเอาพออัดคลิปเท่านั้นนะ แพ้เอาแพ้เอา
อ่า
เฮ้ย อะไรวะโอ้แล้วด่านนี้อีกแล้ว กัดพี่เจอเองเหรอ กัดโยนเหรียญดิวะจะนิ่งทำไม
ปิ้ว ปิ้ว
เฮ้ยมันมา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  มันมาแล้วมันมาจริงด้วย แล้ว teleport หนีอ่ะแล้ว teleport หนีอ่ะ เขาเรียกว่าหายตัวโอ้โห ใครมาตั้งจุด teleport ไว้ตรงนี้วะเนี่ยโอ้ เดียวจริงเหรอ
เออ เออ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 
พี่มีความรู้สึกไม่ค่อยอยากจะเล่นเลย
เดทลุงเดทโยเดทไลน์เดไลท์ไม่ใช่
เอา เดทเลียวปะล่ะ
เดทเลียวก็ได้
โอเค
เอาพี่หมูแดงมาไหม <laughs> ภาระภาระ
ปล่อยไหมปล่อยมันไปเลยภาระ ภาระจริงด้วย
ไปนึงครับพี่เดี๋ยวเขาไปเอา
โอเคปั่นไฟรอแล้วกัน อุ้ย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 แรงอุ้ยแรงนะ อุ้ยแรงนะ อุ้ยแรงแรงมากแรงมากแรงมากด้วย เออตาย เฮ้ย เอาละก็สำหรับคลิป Forsaken วันนี้นะก็ เอาแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่า กัตก็อยากจะเปลี่ยนแมปนะฮะแล้วก็อีกอย่างได้เป็นฆาตกร ทั้งสองคนแล้วนะ แล้วคลิปหน้าก็อาจจะเป็นเดทเรียวนะ ก็รอดู